สวัสดีครับผม และนี่ก็
โอเค
นะจากคลิปที่แล้วที่ว่าเราจะแก้ไอ้ ส่วนข้างหลังตรงนี้
นี่เอาไปมันเป็นไม่
แล้วก็ ตอนแรกมันเป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็ตัดมันออกแล้วก็ทำให้เป็นแนวนอน
เป็นแนวนอน
นั่นบอก
ทำไมไม่ยืน
บอลู ตอนแรกมันยืนแล้วไง
มา2 คลิปแล้ว โอเคเอายาวตัดให้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปตัด
เตรียมเสวยก่อน เตรียมเสวย
ผมไม่รู้นะว่าเห็นไหมทุกคน
ไอ้ก้าวแกะก่อนนะ
ไอ้ก้าวทำอะไรไอ้ก้าว
เอาฉาก เดี๋ยวสักครู่ฮะเดี๋ยวให้ก้าวตัดก่อนนะทุกท่าน
อ้าว เปิด
สบาย
เราดูไอ้ก้าวกันก่อนนะครับ ไอ้ก้าว
ตัวละ50 บาทแค่ข้อมือพี่
พร้อม ยิง
นักเท่าไหร่เนี่ยนี่เดี๋ยววัดให้ก่อน
ฟังเพลงเหรอ ฟังเพลงเหรอ
โอเคครับโอเคโอเค
อันเดียวนี่บ่
วัดเท่าไหร่อ่ะพ่อใหญ่
ตัดไปเยอะๆเลย อ่ะ
ว้าว
เปลี่ยนไป
เราดูไอ้ก้าวตัดก่อนนะครับไอ้ก้าว ตลับเมตรเอาอะไรตัดนะตลับเมตร
ใช่ เปลี่ยนใบก่อนนะครับ
ใช่ครับ เนี่ยครับข้างหลังก็เริ่ม เรื่อยๆ ก็จะเชื่อม เป็น โอ้ เชื่อมเป็นล่างกลางบนนะครับ พ่อใหญ่เนี่ย ของพ่อใหญ่
เป็นห้อง
เอาของพ่อใหญ่สต็อปใช่ไหม
เกินขึ้น
ใช่
พร้อมเย่ ยิง
แต่งสว่าน
ที่ว่าเจ้าหาเหล็กเศษ แถวนั้นให้หน่อยสักคัน
เรื่องเบ็ด เอาไว้ก่อนที่บ้าน
ไปเที่ยวข้างบน
เดี๋ยวรอพ่อใหญ่เปลี่ยนไอ้ใบลูกหมูก่อนนะครับ แล้วก็จะมาดูพี่ก้าวตัด เดี๋ยวตัดก่อน เดี๋ยวตัดไปเจอกันตรงนู่น นะครับ พี่เอก
เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
พี่เอกมาแล้ว โอ้โหจ้าเหลือเกิน อะไรมาจ้าอย่างนี้
ยังเอ้าจะปักให้หน่อยครับ
กินหรือเปิดนะในมือเจ้าอ่ะ
เปิดแล้ว
เปิด
ไล่ชิกสายตัวนี้นะ
ขยับบอก
ชิกตัวนี้หน่อย
ตัดเท่าใดเนี่ย นะเบก
ยัง
ตัดเท่าใดนะความยาว
143.5เวียงมันเวียง มันเวียง มันไม่มีแหวน
ตลับตีนเราอยู่ไหนแล้ว
ฮะ โอ้โห
ถ้าโยละ
เดี๋ยว
เอ๊ะไปได้มาคุณได้บอก
เนี่ยสั้นเลย
มันสวิง
ผมสต็อปไปแล้ว
นี่กำลัง
ใช่กำลังแก้ไขนะครับ เพราะเมื่อกี้เกิดการแบบสวิง
มัน
อย่านะ
ไม่มีแหวนเนาะ
อย่านะ
มันไม่มีแหวน
ไม่มีแหวนมันเลย
ผมมีแหวนนะ
เลื่อน ก็เลยมันก็เลยสวิงกิ้ง
<laughs> พี่ ผมอุตส่าห์เรียกคำนั้นแล้วนะ
จะไปว่ายน้ำเหรอ
สวิมมิ่งอันนั้นมันสวิมมิ่ง
เอาเหรอ
ใช่
ได้หรือเปล่าอันตราย
อันตรายยังเลย
ผมเริ่มไม่กล้าตัดแล้วนะครับ เอาทำกันเบิ้ลเลยบ่
ว้า
แม่น
143
นี่
พี่ก็เอาเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาอันเล็กอะวัด เอาเล็กข้ามแล้วก็ขีดป่ะ
ไม่ได้เพราะมัน
ไม่ได้เหรอ
เพราะแผ่นมันยาวตัวนั้นมันผ่านการตัดมาแล้ว
อ๋อ โอเค
น้ำได้ป่ะน้ำเลยนะ
อย่าทุกเลยอ่ะ
น้ำเลย
อ่ะต้นไหน
เออฉันเรียนเขาพลังมันแต่งเอาจะสวยเป็นคนดี
ไอ้นู้นระดับน้ำ
ครับ
ร้อยเท่าไหร่นะเด็ก
ระดับน้ำ
ยิง
143
143.5
คือรอน้ำก่อนใช่ไหมเออน้ำเลยมันได้บนมันตรงดีไง
น้ำ อ๋อ
ล่างไงเนี่ยแต่งล่างแต่งล่าง หรือเปล่า
ตรงนี้ไม่เห็นนะ
เดี๋ยวผมเดินหากัน
นี่ข้างบนนี่
ไม่มี
บนนั่งร้านนี่
ไม่มีดูแล้ว นู่นไงนักกัปตันข้างหน้านักกัปตันอะตรงนั้นอะเหลืองๆอะ
นี่ไปหาเจอนะ
<laughs>
เรามียังไงล่างแต่งนะล่างได้
นี่
ได้บนสุดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะกิน ไป
เดี๋ยว ตัวนี้ก่อนก็ได้สวยขึ้นมาฝาจะได้ไม่ได้จบเลยครับ
อืม รอไอ้ก้าวตัดก่อนนะทุกท่าน
สวย ถึงตาที่พระเอกต้องโชว์นะครับพี่ก้าว
ต่อเลย
ว้าว
ยาวเลย
เจ๋ง
ต่อเลยป่ะ
ไป ไอ้ก้าว
ตันไปว่า
ไอ้ก้าว
ไอ้ก้าว อะไรเรื่องนี้
คิดว่า
มันสั้น
ประมาณ2 เซน
ผมก็ตามแล้ว
เบิ่งดูเอาวัดดูมันเท่าไหร่ วัด
ก็สีได้ตลอด
ไหนไหนเท่าไหร่
ตรงๆบานออกนะ
มันเหมือนมันบานออกนิดนึง
อืม ต้องวัดทีละเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วมั้งเนี่ย
เอามีเท่าไหร่นะ
หึ
144 เอา
อืม
144
อันนี้เอาไว้ เดี๋ยวมัน
สี
ช่วงบน
สีที่ข้างที่ไม่เคยมาทีเลย
มันไม่ได้ เอาใส่ช่องนั้น
ก็ เนื่องจากมันสั้นไปนิดนึงนะครับ2-3 เซน
เออผมก็เดินไปเดินมาแล้ว2 นาทีแล้ว
จะดูพี่ก้าวหน่อยวัดแล้วก็ตัดแล้วก็เดี๋ยวก็ตัดจบแล้วนะครับ
ทำมันทำมันใช่มัน
งานบางส่วน
เปลี่ยนเลย
หน่อย
เปลี่ยนใหม่
โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับ
ใช่
ธรรมดา
ครับฝากเรื่องของตัวเลยครับผม
เมยู
โอ้แต่ครับ
ครับพี่
ฝากเรื่องของตัวแล้วฝากติโซ่ครับผม
ก็ เรียบร้อยพี่ก้าวก็ตัดเสร็จ
ฝากติโซ่ครับ
เสร็จสับ
เนื้อ
จบจับ
ได้ไหมเลีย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 
ต้องเรียนมันได้เหรอ
เลียเลียแหละไอ้ยาวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ได้
แรงไหม
ขอเนื้อขอหนังครับผม
เลียเลียไปนึง
เลียไปนึงครับเลียได้กัน
เลีย
เลีย
เลียหน่อยผมกลัวเลีย เยอะเกินไป เปื่อยเลียเยอะผมชอบเลีย
ชอบเลียน้อยๆบอก นี่ก็เลียแล้วครับผม นี่มา
เที่ยงนี้มีเฮ
เลียบางเกิน
เที่ยงนี้มีเฮ
ที่หล่อปืนแล้ว
ล่าสุดเที่ยงนี้มีเฮ ไม่บอก
โอ้โหติดมุมติดมุม
คืออะไรไม่บอก
ติดมุมนิดนึง
นิดนึงอันนี้
เลียอีกเลียอีก
แม่
เลียอีก
โอ้โห
โอ้โห มาเลียแล้ว <laughs>
หลายเรื่องแล้ว ไม่น่าจะของจริงแล้ว
เรียกอะไรครับ
โอเค
ไม่ใช่
เอาลง
เป๊ะเลย
เอาลงอีก โอ้สวย
ไม่ได้บอก
ยิงเลย
ไม่ต้องยิงก็ได้มันอยู่เลย
โอ้
สวย
มาอีกแล้วตัดอีกแล้ว
ที่ทำงาน
สวย
ได้ปะนี่กดลงเลยกดตัว ถอยถอยถอยแล้วยิงใหม่
สวย
นะ
เจ๋ง
อ๋อ
เอาละครับผม
แผ่น
เดี๋ยวจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่เราก็จะวัดแล้วก็ตัดอีกแล้วก็จะติดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม
ส่วนหนึ่งก็มาขึ้นไม้ฝา
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย จุ๊บๆ